สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องคนดวงเฮงสองแปดหกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็มาพบกัน อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอาจจะมาช้านิดนึงนะครับเนาะเหมือนฮานอยเมื่อวานเนาะมาช้าเหมือนฮานอยเมื่อวานเลยนะครับกว่าจะมาได้นะครับ ก็เล่นเอาหน่อยสุดท้ายเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ลุ้นถึงฮานอยสุดท้ายหรือเปล่านะครับเนาะก็สำหรับนะครับ ลาวนะครับลาวสตาร์ออกนะครับสี่สองเก้าเนาะแล้วก็แปดห้า อันนี้เมื่อวานนี้ก็ ไม่มาเนาะนะครับเด่นสองมาอยู่นะครับเนาะเด่นสองเกือบเกือบสามตัวแล้วนะครับลาวสไตล์นิดเดียวแต้มเดียวนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับออกเจ็ดศูนย์เก้าเนาะบนล่างก็จะเป็นในที่ในหกแปดนี่ก็ไม่มานะครับเนาะวันก่อนก็มาอยู่อ่ะสลับเข้าสลับหลุดนะครับเนาะส่วน ฮานอยพิเศษนะครับออกสามแปดสามแล้วก็สองเจ็ด อืมไม่มานะครับเนาะจะออก หนึ่งเจ็ดก็ไม่ได้เนาะนะครับเนาะส่วนธรรมดานะครับออกหนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็ในที่ในสี่เจ็ดนะครับอันนี้ก็จะออกสามศูนย์ก็ไม่ได้เนาะมาออกสี่ศูนย์ส่วนนะครับ วี ไอ พี ออกหกแปดศูนย์เนาะแล้วก็สามศูนย์นี่ก็ เข้าไปในตัวกลับนะครับศูนย์แปดเนาะอ่าเกือบเด้งบนล่างแล้วนะครับเนาะไม่รู้ว่าจะ ไปนำไปกลับกันหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะนะครับก็ยินดีด้วยนะครับใครที่โชคดีใครที่ไม่โชคดีไม่ถูกหวยก็วันนี้นี่แหละนะครับก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับแล้วก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับในวันนี้นะครับก็มีหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับ เรามาดูในแนวทางแรกกันเลยนะครับก็จะเป็นใน ลาวนะครับสตาร์แล้วก็ฮานอยเฉพาะกิจ วันนี้นะครับให้ไปในที่ในเด่นศูนย์แล้วก็ในเด่นเจ็ดนะครับ สองแนวทางนี้รวมกันนะครับจับคู่ในสี่คู่แรกก็จะเป็นในที่ในศูนย์ สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเนาะแล้วก็ ศูนย์เก้านะครับนี่แหละนะครับสำหรับใน เด่นศูนย์สี่คู่แรก ต่อไปนะครับก็จะเป็นในเด่นเจ็ด เด่นเจ็ดก็จะเป็นในที่ในเจ็ดสองนะครับ เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ เจ็ดห้านะครับนี่แหละนะครับ ลาวสตาร์นะครับแล้วก็เฉพาะกิจเนาะเอาเล่นน้อยๆนะครับเล่นน้อยๆพอนะครับเนาะพอหอมปากหอมคอนะครับเพราะว่ามันยิ่งลาวสตาร์นี่ยิ่งยากเลยนะครับเนาะ เลขนี่มีแต่เฉียดกับเฉียดนะครับลาวสตาร์เลย ส่วนในตัวกันนะครับสองตัวนี้ ศูนย์เจ็ดเนาะแล้วก็ในที่ในเจ็ดสามนะครับสลับในสองตัวนะครับลาวสตาร์แล้วก็ฮานอยเฉพาะกิจส่วนในสามตัว สามตัวนี้ให้ไปนะครับในที่ใน เก้าศูนย์สาม เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดอ่า เก้าเจ็ดห้านะครับ นี่แหละนะครับเนาะสำหรับในสามตัว ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับสามตัวก็ติดไว้น้อยๆนะพอได้ลุ้นเด้อนะครับ ต่อไปนี่ก็จะเป็นนะครับในฮานอยพิเศษ มาสักทีเด้อนะครับเนาะอ่าวันนี้นะครับก็ให้ไปนะครับเป็นสูตรใหม่เนาะวันนี้นะครับไม่ได้เป็นสูตรของเมื่อวานเนาะนะครับพิเศษกับ วี ไอ พี ก็จะเป็นคนละสูตรกันนะครับไม่ได้รวมกันเหมือนเมื่อวานนี้นะครับเหมือนวันก่อนๆเนาะตัวเด่นให้ไปในที่ในเจ็ดกับสองนะครับ แม่นตัวละอ่าไปเบิ่ง วี ไอ พี บอก วี ไอ พี ไปเบิ่ง วี ไอ พี ฮะ เก้ากับหนึ่งนะครับพิเศษ จับคู่นะครับก็จะเป็นในที่ในเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าสองนะครับแล้วก็เก้าศูนย์สำหรับในสี่คู่แรกในเด่นเก้านะครับต่อไปก็จะเป็นในเด่นหนึ่งเนาะ เด่นหนึ่งนะครับจะเป็นในที่ในหนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หกนะครับนี่แหละสำหรับในสี่ นะครับคู่ในเด่นหนึ่งก็ตัวกันนะครับ ติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นนะครับตัวกันก็จะเป็นในที่ในเก้าหกแล้วก็ หนึ่งหนึ่งนะเผื่อจะมาเบิ้ลเนาะวันนี้หนึ่งหนึ่งหรือเก้าเก้านะครับหรือใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับสำหรับในเลขเบิ้ลเนาะต่อไปเป็น สามตัว สามตัวให้ไปในที่ในเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะ เจ็ดเก้าเจ็ด แล้วก็จะเป็นในที่ในเจ็ดหนึ่งหก สามตัวนะครับสามตัวก็ขอให้โชคดีกันนะครับรู้สึกว่าสามตัวพิเศษนี่จะไม่เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับเนาะอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นในฮานอยนะครับธรรมดาหรือปกตินะครับซึ่งวันนี้ ให้ไปในที่ในห้ากับหกนะครับ วันนี้ต้องมาแล้วนะครับเนาะหรือจะนำเลขนี้ไปจับนะครับซึ่งยอดรวมนะครับที่ร่วมบุญเนาะที่เป็นทุนการศึกษาน้องๆที่ร่วมบุญที่ร่วมโอนกันมานั่นแหละนะครับก็จะเป็น ในที่ยอดทั้งหมดนะครับ หนึ่งสาม สามแปด เจ็ดนะครับ มันก็มีเศษสตางค์อยู่นะครับผมก็โอนเพิ่มเข้าไปนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับยอดทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย นะครับแปดสิบเจ็ด บาทยังไงวันนี้ก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับวันนี้ก็น่าจะได้ไปมอบแล้วแหละนะครับแล้วก็รวมอีกหลายๆสายหลายๆที่เนาะเพราะว่ามีหลายรุ่นนะครับรวมๆกันอันนี้นะครับผมก็จะไปรวมกับรุ่นของผมนะครับเนาะร่วมกับศิษย์เก่านะครับหลายๆรุ่นก็น่าจะนะครับทุนก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับทุนการศึกษาแล้วก็บำรุงซ่อมอาคารเรียนนะครับแล้วก็ซื้อคอมพิวเตอร์นั่นแหละที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้หรือจะนำยอดนี้นะครับ ไปซื้อหวย <laughs> ก็ได้นะครับเนาะอ่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยเด้อนะครับส่วนนะครับวันนี้จับคู่ก็จะเป็นในที่ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้าแล้วก็ห้า หกเนาะสำหรับในเด่นห้า สี่คู่นี้ก็ให้โชคดีขอให้โชคดีนะครับต่อไปในเด่น หกนะครับ ก็จะมีในที่ในหก เจ็ด หก แปด หก เก้านะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในหก สองสำหรับในสี่คู่แรกในเด่น นะครับหกเนาะ เด่นหกเด่นห้าผ่านไปเนาะสำหรับในตัวกันนี่ กันไว้นะครับให้ไปสองตัวนี้ ห้า สี่เด้อแล้วก็จะเป็นในที่ในหก สี่นะครับสำหรับในเด่น ของวันนี้นะครับฮานอยปกติธรรมดา สามตัวนะครับก็จะเป็นในที่ในเจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด หก แปด แล้วก็จะเป็นในที่ในเจ็ด ห้า หกนะครับ นี่แหละชุดสามตัวนะครับยังไงก็ขอให้แตกสามตัวนะนะครับหรือว่าจะเอานี่แหละยอดเมื่อกี้นี่ สามแปดเจ็ดนี่นำไปซื้อนะครับเนาะเออมาสามแปดอีกแล้วนะครับมาเป็นเลขรถทะเบียนอีกแล้วนะครับอันนี้แหละครับสำหรับในแนวทางที่สองนะครับธรรมดานะครับต่อไปเป็น วี ไอ พี เด้อนะครับ วี ไอ พี ก็เปลี่ยนสูตรใหม่เหมือนกันนะครับให้ไปเจ็ดกับสอง เด่นเจ็ดนะครับเจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่เนาะแล้วก็ เจ็ด หก สี่คู่แรกในเด่นเจ็ดนะ วี ไอ พี นี่ก็ก็ขอให้นะครับเข้าเฮงๆปังๆต่อเนื่องสักทีนะครับเนาะเมื่อวานเข้าวันนี้ก็ขอให้เข้าต่อเนื่อง ส่วนในเด่นสองนะครับ เด่นสองก็จะเป็นสอง สอง สอง ศูนย์ สอง สี่ แล้วก็สอง แปดนะครับสำหรับในเด่นสองนะครับ ก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับในสี่คู่ต่อไปเป็นตัวกันนะครับ ตัวกันสองตัวนี้นะครับให้ไปในที่ในสอง หกเด้อแล้วก็จะเป็นในที่ในเจ็ด แปดนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆกันส่วนในสามตัว สามตัวนะครับวันนี้ให้ไปในที่ในเจ็ด สอง สอง เจ็ดสองสี่ นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในเจ็ดสอง แปดเนาะสำหรับในนะครับสามตัวของ วี ไอ พี วันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับทุกๆแนวทางเนาะวันนี้ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับทั้งฮานอยนะครับแล้วก็นะครับทั้งนะครับหวยลาวพัฒนาเนาะก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องนะครับขอโทษขออภัยด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านสาธุนะครับก็ขอให้โชคดีถูกหวยกันเด้อวันนี้นะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ